GPI ครับ part สาม ราคาปัจจุบันบาท เจ็ดสิบแปด ตังค์ราคาเส้น สองร้อย วันก็บาท เจ็ดสิบแปด ตังค์มุมมองยังเป็น ยังเป็นเขาเรียกอะไรนะ ยังเป็นทรงเกือบจะเป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้ก็ยังวัดใจตรงนี้อยู่นะครับ ยังไม่เป็นขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ แต่วันนี้ที่อัพ GPI Part สาม เนี่ย เห็นเขาปิดเขียวแท่งเมื่อวานครับ แล้วก็วันนี้ก็เปิดได้สวยเนาะ ก็ต้องมีย่อบ้างครับ เพราะว่าเขาปิด gap ตรงนี้เนาะ ปิด gap ตรงนี้ครับ เห็นไหมช่อง gap เขาเนี่ย อ่า ช่อง gap เขานะครับ เห็นมาปิด gap ได้ก็ต้องดูว่าลุ้นว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ย การพักตัวเนี่ย ก็ไม่ควรหลุดบาทเจ็ดสิบตังค์ถูกไหมนะครับ งั้นเราดูเทรนกันก่อน เทรนตรงนี้เป็นขึ้นนะ ยังปริมอยู่ ยังปริมอยู่นะครับ เขาเรียกว่าปริมขาขึ้น แล้วก็ย่อตัวเป็นขาลง อืม มุมมอง day เหมือนน่ากลัว ลองไปดูภาพใหญ่ครับ ภาพใหญ่ของ GPI GPI ขึ้นไปแรงนะครับ ขึ้นไปครึ่งทางเลยนะครับ อันนี้คือโซนแพง อันนี้คือโซนถูก ถูกไหม แพง ถูก ถูกไหม เห็นไหม การขึ้นไปกลางทาง ก็ต้องมีย่อตัวเป็นธรรมดานะครับ คำถามคือเราจะเข้าหุ้นตอนขึ้นหรือตอนย่อ ถูกไหมนะครับ ประมาณนี้นะ ภาพใหญ่นะครับ ปรับเป็น day ย่อกราฟ ปึ๊บ ย่อจาก day มาดูอะไร ดูว่าต้นเทรนจ๋าของ GPI มันเท่าไหร่ ถูกไหมครับ เขาจะอยู่โซนนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อยู่โซนนี้ต้นเทรนจ๋าประมาณบาทสี่สิบ อืม แล้วก็ย่อมาในกรอบต้นเทรนจ๋าพอดี ผมก็เลยเออ ตรงนี้มันก็เป็น เป็นจุดได้เปรียบอยู่นะครับ แล้ว GPI เขาก็ขึ้น step นี้ครับ step เล็กๆ step สอง เล็กๆ เล็กๆ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ step สอง step สามก็ขึ้นไม่ได้ไกลครับ step สามขึ้นไม่ได้ไกลนะครับ นิดเดียวเอง แล้วก็ย่อนะครับ ก็อ่านับนับนับนะครับ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่งคือต้นเทนจ๋า แล้วตอนนี้พอเขา break step สามไปได้เนี่ย แล้วเขาก็ ชนแนวต้านนี้ ชนแนวต้านนี้นะ ชนแนวต้านนี้แล้วย่อ อืม นะครับ แนวต้านนี้ก็ถือว่าเป็นแท่งเทียนที่เรียงตัวกันแนวนอน ก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญอยู่เหมือนกัน ในรอบของ เดย์ นะครับ ชนแล้วก็ย่อ แล้วก็ แล้วก็ย่อตามตลาดด้วยนะครับ อืม ตลาดช่วง ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็วันก่อนๆก็ ก็ย่อแรงนะครับ ยิ่งตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็ย่อแรงนะครับ เราจึงมองรอบปัจจุบันก่อน ลบกรอบนี้ก่อนนะครับ รอบปัจจุบันจะเป็นรอบใหญ่หน่อย อืม นะครับ รอบปัจจุบันจะเป็นรอบนี้ รอบนี้นะ ถูกไหม อันนี้คือรอบปัจจุบันนะครับ รอบปัจจุบันนะ รอบในอดีต เราไม่สนใจนะ เห็นไหม รอบในอดีตเราไม่สนใจนะครับ เราสนใจรอบปัจจุบัน ถูกไหมนะครับ โอเค งั้นเราตีกรอบรอบปัจจุบันก่อน รอบปัจจุบันแนวรับคือนี่เลย บาทห้าเจ็ด แนวต้านสูงสุดคือสองบาทห้าสิบ อืม นะครับ สองบาทห้าสิบ นะ จำได้ไหม เทคนิคการเข้าหุ้น จุดแนวรับที่ได้เปรียบ คือ แนวรับหรือแนวต้าน จำได้ไหมนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น ถูกไหม บริเวณที่ขึ้น กับบริเวณที่ย่อ เราควรเก็บหุ้นขาขึ้นตอนย่อตัว โอเคนะ โอเคนะ นะครับ คำถาม แล้วตอนเนี้ย จี พี ไอ ย่อไหม เออ ย่อไหม เออ นะครับ นะครับ ย่อตัวพอดี ย่อตัวพอดีนะครับ ต่อไปก็ดูแนวรับในกรอบไปแล้วบาทห้าเจ็ด ดูแนวต้านในกรอบไปแล้วสองบาทห้าสิบ หาค่ากลาง หาค่ากลางนะครับ จะใช้ไฟโบก็ได้ จะคำนวณก็ได้ สองบาทสี่ตังค์ อ่ะตีมาก่อน สองจุดศูนย์สี่ ประมาณนี้ครับ เห็นไหม ตอนนี้ จี พี ไอ เนี่ย จี พี ไอ เนี่ย อยู่ในโซนแนวรับ คือใต้ สองบาทสี่ตังค์ถึงบาทห้าสิบเจ็ดตังค์ ย่อไปแรงด้วย ย่อไปแรง ผมนี่ชอบเลย หุ้นที่ย่อแรงๆนะครับ เพราะมันเป็นโอกาสอย่างหนึ่งของสายเก็งกำไรด้วย แล้วก็สายที่จะเก็บสะสมเพิ่มด้วยนะครับ อืม นะ ต่อไปทำอะไรต่อ อ่านแนวรับแรกและแนวต้านแรก แนวรับแรกคือ โลของแท่งเทียนปัจจุบัน แนวต้านแรกคือ ไฮของแท่งเทียนปัจจุบัน ซึ่งเป็นแบบนี้ อันนี้คือ โลของแท่งเทียนปัจจุบัน ตรงนี้คือ ไฮของแท่งเทียนปัจจุบัน โลของแท่งเทียนปัจจุบันคือบาทเจ็ดสิบสาม ไฮของแท่งเทียนปัจจุบันคือบาทแปดสิบห้า นะครับ แนวรับถัดมาจากแนวรับล่าสุดคือ ไฮของแท่งเทียนเมื่อวาน ผมก็จะใช้ สองแนวรับนี้ อืม สองแนวรับนี้ แต่ถ้ามุมมองถ้าแบบว่าพูดถึงว่า จี พี ไอ จะมีคำถามนี้ จี พี ไอ ลงจบหรือยังคะ จบไม่จบดูตรงนี้คือต้องไม่หลุดบาทห้าเจ็ดอีกเลย อีกครั้งนะ จี พี ไอ ลงจบไม่จบวัดใจกันที่บาทห้าสิบเจ็ดตังค์ ต้องไม่หลุดบาทห้าเจ็ดอีกเลย จะไซด์เวย์ออกข้างจะกี่แท่งกี่แท่งไม่เป็นไร แต่อย่าหลุดบาทห้าเจ็ดอีก แต่ถ้าจะกลับขาขึ้นสวยๆ ต้องกลับไปยืนบนเส้นสองร้อยวัน คือปิดเก็บเสร็จแล้วก็จะออกข้างแล้วก็จะขึ้นต่อก็แล้วแต่นะครับ ก็ดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้ก่อนนะครับ แนวต้านถัดไปจากบาทแปดห้า บาทเก้าสิบเก้าสตางค์ ถ้ามันไกลมาก หารครึ่งแท่งแดงนี้ก็ได้ครับ หรือจะใช้ตรงนี้ก็ได้ ครึ่งไหม บาทเก้าสอง อ่า อย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือโซน แนวรับแนวต้านในโซน แนวรับใหญ่ของกรอบนี้นะครับ อืม แต่ถ้าผ่านสองบาทสี่ตังค์ไปได้ล่ะ สองบาทสิบสอง สองบาทยี่สิบแปดตังค์ เห็นไหม ถ้าเกิดจากสองบาทสิบสองแล้วไปสองบาทยี่สิบแปดมันไกลไปใช่ไหม คุณหารครึ่งแท่ง หรือหาไฮแท่งในอดีตก็ได้ ว่าคุณจะเอาตรงไหน อ่ะ ครึ่งแท่ง สองบาทสิบแปด ก็ได้เหมือนกันครับ อืม แล้วแต่คุณจะตีละเอียดไม่ละเอียด อืม ต่อไปจากสองบาทยี่สิบแปดตังค์ก็เป็นสองบาทสามสิบหกสตางค์ และแนวต้านใกล้แนวต้านสำคัญในกรอบก็คือสองบาทสี่สิบสี่และสองบาทห้าสิบ อันนี้ทำให้สายเก็งกำไรก่อน แต่สายเก็งกำไรเนี่ยส่วนใหญ่วันนี้ก็มีเทกำไร เนี่ยมีเทกำไรด้วยนะครับ แล้วก็มี พอ take กำไรไปปุ๊บก็จะมีการย่อเพราะว่าปิด gap ปุ๊บจะย่อทันที ส่วนใหญ่นะครับปิด gap จะย่อทันทีจะไม่มีทางเบรกทะลุไปเลยจะต้องมีการพักตัวบ้างแต่พักตัวเนี่ยตอนนี้มีสองแนวรับคือบาทเจ็ดสิบตังค์กับบาทเจ็ดสิบสามจริงๆไม่ควรหลุดตรงนี้ละ จะพักตัวแบบสวยเลยนะครับพักตัวแบบสวยเลยจะออกข้างก็สิบแท่งสิบห้าแท่งใน day ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดออกนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางตัวก็โอ้โห เป็นเดือนก็มีนะนะครับเป็นเดือนก็มีนะครับก็สรุปแผนของเก็งกำไรก่อน วาด pattern ให้เขาก่อน ก็จะประมาณนี้ ถูกไหม โซน buy ก็คือโซนแนวรับโซน sell ก็คือโซนแนวต้าน โอเคไหม สรุปแผนเก็งกำไรครับแนวรับแรกบาทเจ็ดสิบสาม แนวรับถัดมาบาทเจ็ดสิบเนี่ยยึดตรงนี้ไว้โซนเก็งกำไรนะไม่ควรหลุดตรงนี้แล้ว ใช้เป็น stop loss ด้วยนะครับเพราะวันนี้ปิดบาทเจ็ดสิบแปดก็มันก็ไม่ห่างจากบาทเจ็ดสิบสามมากนะครับก็มีโอกาสย่อบ้างนะครับแนวรับหลังพิงฝาคือบาทห้าสิบเจ็ด แต่ถ้าไม่หลุดแนวรับนี้แปลว่า GPI ลงจบไปแล้วอืมนะครับ แนวต้านแรกเป็นบาทแปดสิบห้าบาทเก้าสิบสองบาทเก้าสิบเก้าแล้วสองบาทสี่ตังค์อันนี้คือโซนแนวรับในกรอบใต้สองบาทสี่ตังค์ถึงบาทห้าสิบเจ็ด ผ่านสองบาทสี่ตังค์ได้เป็นสองบาทสิบสอง สองบาทสิบแปด สองบาทยี่สิบแปดตังค์สองบาทสามสิบหกตังค์สองบาทสี่สิบสี่ตังค์และแนวต้านสำคัญในกรอบคือสองบาทห้าสิบตังค์ โอเคไหมโอเคไหมนะครับ แต่ถ้าผมดูทรงนะ อันนี้คือบอกสายเก็งกำไรก่อนว่าถ้าปิดย่อแบบเนี้ย แล้วไส้ด้านบนยาวแบบเนี้ย คนที่เรียนไปหรือคนที่อยู่ในกลุ่มแบ่งปันจะเข้าใจว่าไส้ด้านบนยาวเกิดจากมีแรงขายทำให้ไส้ด้านบนยาว มีแรงขายกดลงมา อืมนะครับก็เลยบอกก่อนก็เลยบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ถ้าตลาดเปิดตลาดเปิดปุ๊บแล้วเขาไม่สามารถทำไฮได้ถึงบาทแปดสิบห้าเนี่ยยังไงก็ย่อนะ พวกเนี้ยแล้วคุณจะลงมาดูแนวรับแถวบาทเจ็ดสิบตังค์กับบาทเจ็ดสิบสามอืมว่าเขาจะย่อแรงไม่แรงถูกไหมครับจะพักตัวกี่แท่งนะครับแต่การขึ้นไปปิดแก็บตรงเนี้ย เนี่ยปิดแก็บตรงเนี้ย มันเป็นการบ่งบอกว่าฉันพยายามขึ้นอยู่นะ แต่การปิดแก็บครั้งแรกครับ มันก็มีย่อเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกตินะ คำถามถัดไป ถ้าคนเขาถือปั้นพอร์ตตัวนี้หรือเขาถือยาวตัวนี้เหมือนเขารู้ธุรกิจเขาชอบธุรกิจอะไรประมาณเนี้ย GPI เป็นไงต่อ ถ้าผ่านสองบาทห้าสิบตังค์ดูต่อครับย่อกราฟ มองไปทางซ้าย ก็จะต้องโดนอันนี้ก่อนนะ ถูกไหม โดนอันนี้ก่อนอืมนะครับโดนนี้ก่อนนะ เราก็ตีอย่างนี้ละกัน ตีกรอบนี้ สามบาทแปดตังค์ แล้วก็ตีไล่ลงมา ผมจะบอกก่อนว่าเคยพูดในหลายคลิปว่าแนวรับแนวต้านของเราเนี่ย บางทีมันไม่เท่ากันนะครับ มันแล้วแต่คนดูละเอียดไม่ละเอียดดู time frame ไหนด้วยอืมนะครับ อืมมองแค่นี้ก่อน สูงสุดคือแบบสามบาทกลมๆสามบาทกลมๆนะครับ อ่ะ สรุปแผนเก็งกำไรอีกหนึ่งรอบ ถ้าพรุ่งนี้เปิดแดงไม่เข้าจำไว้เลย หุ้นเปิดแดงไม่เข้า เพราะอะไรจะย่อไง ถ้าถามว่าหุ้นเปิดเขียวแล้วเขียวยังไงถึงจะขึ้นต่อต้องเบรกบาทแปดห้าไง break high แท่งปัจจุบัน ถึง จะขึ้นต่อได้และ low ไม่ควรทำต่ำกว่าบาทเจ็ดสามอีก ถึงจะขึ้นต่อนะถ้าคุณเห็นเปิดแดงคุณอย่าไปยุ่ง คุณใช้คลิปนี้เป็นวิทยาทานพออย่าเพิ่งเข้าอย่าไปยุ่งกับเขานะครับให้เขาพักตัวไม่หลุดบาทเจ็ดสามไม่หลุดบาทเจ็ดสิบแล้วเขาขึ้นมายืนบาทเจ็ดแปดคือยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้แล้วปิดเขียวเนี่ยโอเคเป็นสัญญาณขึ้นต่อยิ่ง break high บาทแปดห้ายิ่งดีนะครับแนวต้านก็มีบาทแปดห้าบาทเก้าสองบาทเก้าเก้าและสองบาทสี่ตังค์อันนี้คือโซนแนวรับในกรอบ แนวต้านโซนแนวต้านคือจากสองบาทสี่ตังค์ถึงสองบาทห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวนะมันเคลื่อน อ่ะประมาณนี้ครับโซนแนวต้าน คือจากสองบาทสี่ตังค์ถึงสองบาทห้าสิบตังค์ สองบาทสี่ตังค์สองบาทสิบสองตังค์สองบาทสิบแปดตังค์สองบาทยี่สิบแปดตังค์สองบาทสามสิบหกตังค์สองบาทสี่สิบสี่ตังค์แล้วสองบาทห้าสิบตังค์ ส่วนใหญ่ตอนเขาเล่นนะครับ ถ้า จี พี ไอ ไม่หลุดบาทห้าเจ็ด ถ้า จี พี ไอ ไม่หลุดบาทเจ็ดสิบและเจ็ดสาม แสดงว่า จี พี ไอ ลงจบไปเรียบร้อยแล้ว การเทคกำไรของสายเก็งกำไรเขาก็จะมองครึ่งทางก่อนคือมองประมาณสองบาทกลมๆก่อนก่อนนะครับแต่ถ้าจะขึ้นต่อต้องเบรกบาทแปดห้าถ้าพรุ่งนี้เขาเปิดแดงแล้วไม่เบรกบาทแปดห้าคุณอย่าไปยุ่งเขาจะพักตัวก่อนพักตัวกี่แท่งรอตลาดเฉลย นะครับอืมนะ แต่ถ้า จี พี ไอ คนถือยาวล่ะในมุมคนถือยาว ถ้าเขาสะสมตรงนี้อีกไม้หนึ่ง อีกไม้หนึ่งนะ ถ้าผ่านสองบาทห้าสิบได้ก็ มองกันง่ายๆก็ สามบาทกลมๆสองบาทกลมๆนะครับมีด่านจากสองบาทห้าสิบก็สองบาทหกสี่ สองบาทเจ็ดสิบก่อนนะครับแล้วก็สองบาทแปดหกแล้วก็สามบาท อืมประมาณนี้เพราะว่ายอดนี้มันก็ ไม่ผ่านไปง่ายๆครับ สาม บาทเนาะ สาม บาท ไม่ผ่านไปง่ายแน่นอนนะครับ จี พี ไอ part สาม ประมาณนี้ครับ คนที่ดูจากเส้น สองร้อย วัน เออ จะมีคนกลัว คนกลัวว่าหุ้นหลุดเส้น สองร้อย วันทำยังไงคะ อืม มีคำถามนี้บ่อยมาก คำถามแบบนี้คำตอบคือ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณเทรด จี พี ไอ แบบไหน ต้องจากนี้ก่อนนะ คุณเทรด จี พี ไอ แบบไหน แล้วคุณบอกว่าคุณติดตัวนี้ คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณเทรด จี พี ไอ แบบไหน ถ้าคุณเทรด จี พี ไอ แบบปั้นพอร์ตถือยาวสะสมเนี้ย คุณต้องมีไม้เข้าสะสมในจุดตรงนี้ด้วย ถูกไหมครับ แต่ถ้าคนเก็งกำไรอ่ะ ตอนที่เขาย่อตัวมาคุณต้องมีจุด stop loss ไม่ใช่ทนนะ ทนขาดทุนไม่เอานะ นะ ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะผมเห็นหลายท่านเป็นแบบนี้ไง อืม ผมก็เลยแจ้งก่อนวันนี้ผมก็ดู จี พี ไอ ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำ ผมจะดูว่าผมคุยอะไรในไลน์บ้างนะครับ วันนี้เนาะ คุยถึง จี พี ไอ ยังไง ทำไมเราถึงมองว่าบาทเจ็ดสิบ แล้วเราถึงอัพคลิปนะครับ เออ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ช่วงสองทุ่มเมื่อวานครับ ผมก็อัพ อาร์ ดับเบิลยู ไอ แล้วก็พีรพัฒน์ อืม พีรพัฒน์นะ แล้วก็คุยถึง จี พี ไอ ตอนสองทุ่มเมื่อวาน อืม ว่าภาพใหญ่ของ จี พี ไอ เนี่ย ในบาทหกเจ็ดเมื่อวานอ่ะ มันเป็นโซนถูกนะครับ ภาพ day มันเป็นโซน rebound rebound ถ้าขึ้นต่อคุณต้องยืนเหนือเส้นสองร้อยวันถูกป่ะนะครับ แล้วผมก็จะบอกว่า จี พี ไอ เนี่ยเขาอยู่ step สามแล้วย่อตัว ย่อลึกด้วย ย่อมาถึงต้นเทนจ๋าเลย ดีดีนะครับ แล้วผมก็เลยบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตั้งแต่สองทุ่มยี่สิบเจ็ดแล้วว่าดูก่อนนะ บาทห้าเจ็ดห้ามหลุดก่อนจะ rebound ค่อยวางแผนอัพคลิปนะ อันนี้คือบอกแต่เมื่อวานแล้วเรื่อง จี พี ไอ นะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของพี่แมงมุม กลุ่มสอง กลุ่มสองนะครับ ข้อมูลแกดีนะ ข้อมูลแกดี ลองอ่านดูนะครับ อ่านดูนะนะครับ เป็นการ stop loss เออ แกสอน stop loss นะครับ อันนี้ผมก็ตีแนวรับแนวต้านไว้ของ จี พี ไอ ครับ ผม ผมก็บอกว่าตอนประมาณตอนเช้าแล้ว อันนี้คือตอนช่วง เก้าโมงสามสิบหก แล้ว อืม ผมก็มาตีแนวรับแนวต้านของ จี พี ไอ ไว้ให้นะครับ ดูว่าเขาจะ break high ของแท่งบาทเจ็ดสิบไหม high ของแท่งเมื่อวาน ถูกไหมอืม high ของแท่งเมื่อวานนะครับ จี พี ไอ ถ้าปิดเกินบาทเจ็ดสิบ มองอัพคลิปนะ จี พี ไอ ยิ่งกลับมายืนเส้น สองร้อย วัน บาทเจ็ดสิบแปด ตังค์ได้ยิ่งดี มองขึ้นต่อนะครับ อืม แล้วก็มี คุยถึงบรูคมั่งครับ เป็นโซนสะสมไม้แรก อืมนะครับ ก็แจ้งไปนะครับ อันนี้ก็คุยกันเรื่องอัพคลิปว่าถ้า GPI ปิดเกินบาทเจ็ดสิบนะครับ เอส เค อี ปิดเขียว ไอ เอ็น จี เอส ปิดเขียว บรูคปิดเขียวนะครับ อืมนะครับ แต่ดูๆน่าจะได้อัพแค่สองตัวนะ อืมนะครับ แล้วก็เตือนเรื่อง ยู เค เอ็ม อีกแล้วนะครับ อืมนะครับ เห็นเขาหลุดโลวันนี้นะครับ ก็อย่าไปยุ่งนะนะครับ บรูคก็จะมีแรงแรงซื้อเข้ามาใช้ได้อยู่นะครับ อืมนะครับ แต่ก็ยังมีการพักตัวออกข้างบ้างนะครับ อันนี้ก็ GPI ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงแปดนาทีนะครับ ก็ทำไฮบาทแปดสิบ ปิดแก็ปพอดี เห็นไหมนะครับ สิบเอ็ดโมงสามสิบหก ก็ทำไฮบาทแปดห้านะครับ บาทแปดห้านะนะครับ นี่เห็นไหม ปิดแก็ปพอดีเลย แล้วก็จะย่อ เห็นไหม แล้วผมก็บอกว่าปิดแก็ปแล้ว อืมนะครับ แล้วก็เตือนอีกตัวหนึ่งเกี่ยวกับ อินทัช ผมเห็นเขาเริ่มแพงนะครับ ก็เลยตีแนวรับไว้ให้ ถ้าเกิดคนทุนสูงแล้วเขาจะจะออก ถ้าเกิดหลุดแนวรับก็ถอยนะ ก็ถอยนะครับ แล้วก็เมกา เมกา อันนี้เป็นเมกาวีแคร์อาหารเสริม ก็อยู่ในโซนแพงครับ ก็เตือนเป็นปกติ เตือนเป็นปกตินะครับ เห็นวันนี้โดดแรง โดดแรงก็จะมีย่อเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็อยู่โซนแพงด้วยเนาะ อืม ก็เลยแจ้งเตือนหน่อยนะครับ อืม นะครับ แล้วก็ตีมาให้เขาอยู่แนวต้านที่เบรกไปยังไม่ชน สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วก็ย่อ ถ้าเกิดคนทุนสูงก็หลุด สี่สิบห้า ก็ต้องถอยก่อนนะ อืม นะครับ อาการแบบแพงแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับที่มองอยู่เป็น เอ อาร์ ไอ พี ผมเห็นเขายกไฮยกโลครับ แล้วก็กลับมายืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้ ก็เลยมองว่าเออ ก็ดีนะ ใช้ได้อยู่ ก็เลยบอกว่าถ้าไม่หลุด ศูนย์จุดหกแปด หรือ เจ็ดสิบ ตังค์อัพคลิป อืม นะครับ ก็เลยเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง เนี่ย เลยเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง วันนี้ก็น่าจะได้สองตัวครับ ที่มองมองดูนะ อืม เป็น GPI กับ เอ อาร์ ไอ พี นะครับ แล้วผมก็บอกช่วงประมาณบ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้ว เอาหุ้นใหญ่ค้ำตลาดวันนี้แปลกๆ อืม นะครับ อืม นะครับ ดู รอดูยอดสรุปแล้วกันนะครับ รอดูยอดสรุปนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีสิริมานะ สิริมานะครับ อืม บาทยี่สิบนะครับ อืม ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอจบเทศกาลประกาศงบจ่ายปันผลก็เดี๋ยวรอดูครับว่าพี่กองเราจะทำอะไรนะครับ อืม ก็ทำงี้ทุกปีนะ นะครับ แล้วก็แจ้งเตือน อี โฟร์ อี โฟร์ นะครับ ก็เริ่มแนวต้านแล้ว อืม เผื่อ เผื่อสมาชิกท่านไหนเขาจะเทกำไรก็แจ้งเตือนแนวต้านแล้วนะนะครับ อืม นะครับ แล้วก็แจ้งประมาณตอนใกล้ตลาดจะปิดแล้ว ผมเห็นกลุ่มโรงกลุ่มโรงพยาบาลเริ่มกลับมานะ อืม แล้วก็ ที เฟก มาดันท้ายตลาดด้วย อืม อาการแปลกดี อาการแปลกดีนะครับ อืม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ ก็อัพสองตัวเป็น จี พี ไอ กับ เอ อาร์ ไอ พี นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ จี พี ไอ Part สาม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ